สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขอยคน E-Saan I kon E-Saan ผมคน E-Saan อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับ นักฟุตบอล ทีมชาติไทยนะครับสำหรับการแข่งขัน ฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ซึ่งเพิ่งจบไปผมก็ดู ก็ชนะเลบานอนไป สองต่อหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับวงการกีฬา แล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับ ทีมวอลเลย์บอล หญิงของไทยด้วยนะครับ โอ้ยุง ที่สามารถ ได้แชมป์เอเชียนะครับ คือช่วงนี้ก็จะมา สนใจเรื่องกีฬาแล้วเลิกสนไม่ไม่ใช่เลิกสนใจการเมืองนะครับ แต่ว่ามันก็ผ่านไปแล้วตั้งรัฐบาลไปแล้วก็แล้วไป ให้เขาทำงานใครจะดีไม่ดีก็ ยังไงก็คงมันจะ เมื่อหน้าที่การงานหรือบทบาทก็ต้องบังคับให้ทำดีจะไปทำอะไรนอกลู่นอกทางมันก็ยากนะครับยุคยุคสมัยโซเชียลมีเดีย สื่อสังคมออนไลน์ ทุกสิ่งทุกอย่างมีคนจับจ้องอยู่ ผมสำหรับรัฐบาลใหม่ชุดนี้นะครับ ผมก็รู้จักไม่กี่คนนะรู้จักนายกนะผมยัง ผมยังไม่รู้เลยใครเป็นรัฐมนตรีรู้แต่ว่า ท่านคุณสุทินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีกลาโหม นอกนั้นก็ยังไม่รู้เลยคือไม่ได้สนใจผม ไม่รู้จักนักการเมืองคือไม่ได้ติดตามเขามากนะ ทีนี้ก็มีเรื่องที่เขาเป็นคุยกันนะในเรื่องเมื่อวานสำหรับการแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์แห่งเอเชีย ก็มีประเด็นเรื่องว่า ไทยชนะจีนได้เพราะว่าจีนเป็นชุด B ชุดเล็กชุดรองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือในความเห็นผมนะครับไม่ว่ามันจะเป็น กีฬา ถ้าเป็น จะเป็นชุดไหนก็ในเมื่อเขา ส่งมาแข่งนะก็ต้องว่าเป็นถือว่าเป็นทีมของเขานะครับเราจะไป คือคือมันมีคนที่แบบประเภทว่า อ่า ไม่พอใจอะไรสักอย่างติได้ทุกเรื่องนะมันมันก็มีนะครับ ในเมื่อเขาส่งทีมนั้นมาแข่งนะครับก็ต้องเป็นถือว่าเป็นทีมของเขาแหละฮะนะ เขาส่งมาเองเนี่ยเราไม่ได้ไปเลือกบอกว่า ให้ให้เขาส่งทีม B มานะทีม C ทีมอ่อนที่สุดมาแข่งกับเราเพื่อให้เราชนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเขาก็ เขาส่งมาชุดเล็กชุดรองชุดใหญ่เขาก็หวังชัยชนะเราส่งชุดใหญ่ลงชุดเล็กลงแล้วก็หวังชัยชนะนะมันก็เป็นเรื่องของ หน้าตาของชาติไปเขาก็พลาดเองที่ว่าส่งชุดไม่แข็งไม่เก่งมานะฮะ ทีนี้มันก็จะมีอันนี้ผมก็พูด พูดไปแล้วคุยกันเล่นๆกับน้องนะครับว่า เราเนี่ย มันจะโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง เพราะว่าถ้าเราชนะเขา เราก็เขาก็จะไอคนชอบเตี่ยมันจะบอกว่า ชนะได้ เพราะเขาชุดส่งชุดเล็กชุดไม่เก่งมา แต่ทีนี้ถ้าเราแพ้เขา ก็โดนอีกครับ โอ้ยเขาเขาส่งชุดเล็กมายังแพ้เขาอีก มันมันจะมีคนประเภทนี้ อยู่นะผมก็ไม่ทราบว่ามันมีเยอะไหม แต่มันมีแน่นอนนะครับ ก็ต้องให้กำลังใจกันไปครับ ไม่ใช่ว่าจะมาว่ากันอย่างนี้นะครับ เราก็เหมือนกันนะครับ การเป็นแชมป์ก็ว่ายากแล้ว การจะรักษาแชมป์ก็จะยากกว่า ผมก็หวังว่าการกีฬาของเรามันจะพัฒนามากขึ้นนะครับ มีคนตัวใหญ่ตัวสูงมาเล่นกีฬา แล้วก็ความเป็นอยู่ของนักกีฬาก็จะดีขึ้นหลังจากที่ว่า หมดเรี่ยวหมดแรงหมดกำลัง แล้วก็น่าจะมี เขาเรียกอะไร บำนาญสำหรับนักกีฬาที่รับใช้ชาตินะครับ ไม่ต้องรับใช้ชาติแล้วครับ เอาแค่ระดับรับใช้จังหวัดเนี่ยก็น่าจะมีให้แล้วนะครับ ส่วนจะมากจะน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ดึกแล้วนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ